สิ่งของมีค่าที่คุณนั้นได้ทำหายไป นั่นคืออะไร จะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ จะได้พบเจอไหม จะหาเจอหรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ ไพ่บอกว่าเป็นสิ่งที่คุณนั้นเฝ้ารอคอย คุณตามหาอยู่ กำลังจะกลับมานะคะ สิ่งที่หายไปในตรงนี้กำลังจะกลับมา เป็นคนนะคะ เป็นคนนะ เป็นคนแล้วก็เป็นความรู้สึกที่คุณนั้นมีให้ต่อคนคนนั้น บุคคลเหล่านั้นนะคะ อืม แล้วก็มีความลังเล มีความชั่งใจ มีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกผิดกับการกระทำ แล้วก็มีความคิดถึง มีความรู้สึกอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับมาคืนดี และคุณก็มีความพยายามต่อสิ่งเหล่านี้ และคุณก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้นั้นรู้สึกว่าจะยากนะคะ จะถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงไหม มีโอกาสเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะคะ จะอาจจะเป็นน้องหมาน้องแมวเป็นนกก็ได้นะคะ ที่อาจจะบินหนีเดินหายไปในตรงนี้ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร อาจจะหายไปสักพักสักระยะหนึ่งนะคะ สักอาทิตย์หนึ่ง หรือไม่ก็ อ่า สักสองอาทิตย์หรือสิบวันในตรงนี้นะคะ ได้นะ อืม เราเห็นถึงแปดวันได้นะ หรือไม่ก็เกินนั้นเป็นหลักเดือนก็ได้ มีคนเอามาคืนให้ในตรงนี้มีโอกาสนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ มีเหตุพลิกผัน เหตุบังเอิญนะคะ ทำให้สิ่งของเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นสัตว์ ความรู้สึก หรือเงินทองที่คุณนั้นทำหายไป หรือของมีค่า อย่างเช่น accessory ในการที่ตกแต่งตรงหูในตรงนี้ได้นะ หรืออาจจะเป็นความสามารถ ความรู้ความสามารถที่เคยขาดหายไปในตรงนี้จะกลับคืน จะเป็นสิ่ง สิ่งต่างๆที่เรามองเห็นในตรงนี้นะคะ นอกเหนือจากสิ่งมีค่าหรือสิ่งของหรือสิ่งที่มีชีวิตในตรงนี้เกิดขึ้น ก็จะกลับมานะคะ ไม่ว่าคุณนั้นปรารถนาที่ต้องการให้สิ่งใดกลับคืนมาในช่วงนี้ขึ้น หน้าไพ่ขึ้นมาหมดเลยว่าจะมีการหวนกลับ จะมีการหวนคืน จะมีการกลับมา จะมีการได้คืนนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมีความ คิดเยอะคิดมากในเรื่องของการที่จะได้กลับคืนมา คุณอาจจะต้องมีการนำสินทรัพย์เพื่อแลกเปลี่ยนการกลับคืนในตรงนี้เป็นได้ ในกรณีแรกกับสอง คุณอาจจะถูกเหมือนกับเป็นการที่ เป็นการบาง บางเคสในบางกรณีเรามองเห็นถึงการเป็นการซื้อทดแทน เหมือนกับว่าเป็นน้องหมาพันธุ์สายพันธุ์เดียวกัน เป็น เป็นลักษณะเดียวกันในตรงนี้มาทดแทนเป็นได้นะคะ หรือมีคนอาจนำ นำ นำสิ่งของเหล่านั้นมาทดแทนได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณเองคุณก็ไม่ได้ต้องการนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณนั้นต้องการอ่ะจะกลับมาแน่ แต่อาจจะต้องรอบางเคสในบางกรณีอาจจะต้องรอนาน ถึง ยี่สิบ วัน หลักเดือน สามสิบ วันในตรงนี้ได้ นะคะ แต่ว่าเร็ว เร็วสุดเนี่ยก็คือแค่ แปด วันนะคะ ก็คือแค่หลักอาทิตย์ แปด วันได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้คุณจะได้กลับคืนนะคะ ในบางเคสในบางกรณีนะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้ความสามารถที่คุณนั้นเคยขาดหายไป คุณจะได้กลับคืนมา พลังงานที่คุณเคยมี หรือสิ่งที่คุณเคยเป็นจะกลับมา หรือความเป็นตัวตนของตนเองในตรงนี้จะกลับมา ภายในอาทิตย์นี้หรือภายใน แปด วันหรือเดือนหนึ่งในตรงนี้นะคะ ก็จะกลับมา แต่ในความรู้สึกที่คุณนั้นรู้สึกผิดต่อใครสักคนหนึ่ง และอยากจะให้เขากลับมา อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกัน มีโอกาสได้ ได้พบได้เจอกัน แต่อาจจะยังไม่ได้สานความสัมพันธ์เลยทันทีนะคะ ยัง ยัง ยังไม่ได้เป็นการตกลงปรงใจในการที่จะกลับมาหรือคืนความสัมพันธ์ในตรงนี้ทันที แต่อาจจะเป็นการ มีโอกาสทักทาย ทักถาม พิมพ์ไปจากที่เขานั้นนิ่งไปไม่อ่านไม่ตอบในตรงนี้ มีโอกาสที่เขานั้นจะอ่านและตอบมากขึ้นในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วสิ่งที่คุณนั้นเป็นทุกข์อยู่ รู้สึกเหมือนกับอยากจะขอโทษ คุณจะได้ขอโทษ คุณจะได้ระบายความในใจในตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพลังงานคลิปคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรา สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้ะ